สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับพบกับผ่าเศรษฐกิจวิกฤตประเทศกับพี่สุนันท์ศรีจันทรา ทุกวันอาทิตย์ครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสนธิญาณ story ทุกช่องทางครับ สภาวะเศรษฐกิจของเรายัง ปรากฏอย่างชัดเจนว่าอยู่ในช่วงถดถอย และอาการหนัก จากกรณีการขึ้นกำแพงภาษี ของสหรัฐอเมริกายังเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องเกาะติดนะครับ ตอนนี้นะครับ ทีมไทยแลนด์เขาเรียกกันแบบนี้นะครับซึ่งมีคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับ รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นหัวหน้าทีมนะครับเดินทางไปสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ไปล่วงหน้าหลายวันต้องไปเตรียมตัวให้พร้อมเพราะไทยเรา อยู่ในอันดับต้นๆที่ได้ดุลการค้า จากสหรัฐอเมริกานะครับประมาณ ลำดับที่สิบหรือสิบเอ็ด เรื่องนี้ก็ต้อง ดำเนินการไป ปัญหาในประเทศจากสภาวะเศรษฐกิจเหมือนที่ว่าแหละครับก็มีข่าวออกมาเป็นระยะเป็นระยะว่าจะมี การลดดอกเบี้ยอีกนะครับ ก็ต้องติดตามพี่สุนันท์แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมานะหุ้นก็ดีดขึ้นมา จะ ดีต่อเนื่องหรือเป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว เดี๋ยวก็พบกับพี่สุนันท์เลยครับตอนนี้ก็นี่ครับอาราบิก้าเบต้าบีครับ กาแฟคุณภาพ ย้ำนะครับ อร่อยหวานมันแต่ไม่มีน้ำตาลและคอเลสเตอรอล ช่วยสนับสนุนสินค้าของสถาบันทิศทางไทย Candy Tree Plus เค ทู ดีจริงๆตอบปัญหาทุกข้อจากผู้ใช้จริง
ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
กลับเข้าสู่รายการครับ ไม่เสียเวลาพบกับพี่สุนันท์เลย สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เป็นไง
เสียงดังฟังชัดนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ลุ้นระทึกนะฮะ
เดินทางไปเรียบร้อยแล้วคุณพิชัย
ฮะ ลุ้นระทึกนะฮะเป็นเรื่องใหญ่ของโลกระดับโลกนะครับเป็นสงครามการค้าโลก
ครับ
เราก็เป็นหญ้าแพรกที่แหลกลานไปด้วย นะโดดไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต้องอธิบายนะฮะ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเพิ่มขึ้นนะครับของเก่าเนี่ยแล้วแต่ประเภทสินค้าที่เราส่งเข้าสหรัฐเนี่ยเขาจะคิดภาษี ที่เรานำเข้า ในอัตราไม่เท่ากันนะครับสินค้าแต่ละประเภทแต่ทุกประเภทเนี่ยจะถูกเพิ่มอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เช่นของเก่าเนี่ย ยานยนต์หรือคอมพิวเตอร์อะไรเนี่ยคิดสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มอีกสามสิบหกนะครับ บางอย่างนี้ยี่สิบก็เพิ่มเป็นห้าสิบหกอีกสามสิบหกเป็นห้าสิบหก คราวนี้เนี่ย เรามีเวลาอยู่ นับถอยหลังเก้าสิบวันก็เหลืออยู่ประมาณแปดสิบกว่าวันนะครับ และการเจรจาครั้งแรก เราได้คิววันพุธหน้านี้นะครับวันที่ยี่สิบสามเมษายน ก็มาลุ้นระทึกนะครับความจริงมีข่าวแต่ยังไม่เห็นรายละเอียดนะครับบอกว่าไทยติดอยู่ใน สิบสี่ ประเทศที่สหรัฐเนี่ยเปิดทางที่จะ สามารถต่อรองได้ ยังไม่เห็นรายละเอียดข่าวนี้นะอ่า แต่ว่าเอาละ เราได้คิวแล้วล่ะ ถ้ามีความสำคัญการเจรจาไม่ได้จบในครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราคงไปยื่นข้อเสนอว่าเราอยากจะนำสินค้านำเข้าสินค้าจากสหรัฐอะไรบ้าง
ครับ
แล้วก็จะยกเปิดทาง ลดภาษีอะไรให้เขาเนี่ยเป็นข้อเสนอก่อน แล้วเขาจะไปไต่ตรอง แล้วก็เจรจาต่อรองกับเรา
ครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยจะสรุปในสามครั้ง มีเวลาแปดสิบกว่าวันครับ
ครับ
แล้วก็มีการคาดการณ์กันว่า เราคงไม่โดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรอก แต่จะลดลงอยู่ระหว่าง สิบ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าต่อรองถ้าต่อรองดีๆ อาจจะได้ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าต่ำนะครับ เราไม่รู้ว่าแต่ละประเทศเนี่ยความสามารถในการเจรจาต่อรองขนาดไหนแต่เราไม่สนใจคนอื่นครับเราสนใจเราครับ ถ้าเราได้แค่สิบนี่ ถือว่าประสบความสำเร็จนะในรัฐบาลชุดนี้ ในการเจรจาแต่ถ้าเกินยี่สิบนี่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อย
ครับ
ก็ถือว่ากลางๆนะครับแต่ถ้าเป็นยี่สิบห้านี่หรือสามสิบนี่ถือว่าล้มเหลวนะครับ คราวนี้ดูถ้าเกิดว่าการเจรจาล้มเหลว เขาก็มีทางเลือกเป็นตัวเลข จี ดี พี อะไรก็ว่ากันไปนะครับมาดูของแบงก์ชาติว่าไง แบงก์ชาติบอกว่าผลกระทบ ที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นทั่วโลก และมันจะยืดเยื้อ ยาวนาน เราไม่อาจสรุปผลล่วงหน้าได้นะว่าเราจะเจรจาต่อรองได้ขนาดไหนแต่ผลกระทบเกิดขึ้นแน่ และมันจะชัดเจน ในครึ่งปีหลัง เพราะอย่าลืมนะครับเวลามันพอดีกันน่ะที่เขาผ่อนปรนผ่อนลมหายใจให้เราเก้าสิบวันเนี่ย มันจะเริ่มเอา ประมาณต้นกรกฎาคม ไม่ว่าเราเจรจาต่อรองได้ขนาดไหนก็ตามนะครับผลกระทบมันจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง แบงก์ชาติบอกผลกระทบมันเกิดอะไรบ้าง หนึ่งในเรื่องตลาดการเงิน ในเรื่องการลงทุน ในเรื่อง เศรษฐกิจ ประเทศคู่ค้า และการ แบ่งปันที่เพิ่มขึ้นการแบ่งปันที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหมายความว่ามันต้องแย่งแข่งขันกันนะ ในเรื่องตลาดนะครับ เนี่ยแบงก์ชาติแยกแยะไว้ห้าประเด็นแต่ว่าเรื่อง จี ดี พี หรืออัตราการเติบโต ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ที่แบงก์ชาติคำนวณประเมินไว้ว่าคาดหมายว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะต้องลดลงกว่านั้นแต่สัปดาห์ก่อนเราคุยกันแล้วนี่ ส่วนใหญ่เขามองสองต่ำกว่าสองทั้งนั้นปีนี้ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ และถ้าการเจรจาล้มเหลว เราอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ จี ดี พี ปีนี้หรือเป็นศูนย์ก็ได้ มันได้หลายทาง เพราะว่าหนึ่งภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจในระบบเศรษฐกิจเราไม่มีนะครับ และเราไม่มีมาตรการที่เข้มแข็ง และเราไม่มี การค้าที่เป็นของเราเองนะครับที่เป็นจุดขายของประเทศไทย เราไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องถือว่าภูมิคุ้มกันเราอ่อน นั้นจะผลกระทบที่ผ่านมาหลายปีเศรษฐกิจซบเซามาต่อเนื่อง คนก็สายป่านขาดแล้วขาดอีกเนี่ย ลมหายใจเฮือกสุดท้าย ถ้าโดนผลกระทบลูกนี้ หนักในครึ่งปีหลัง ซึ่งประเมินกันว่า ภาวะการ ว่างงาน การเลิกจ้าง บริษัท ขนาดกลางขนาดเล็กหรือเอส
ครับ
เอ็ม อี จะปิดกิจการมากขึ้น คนตกงานมากขึ้น นี่เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาประมวลภาพมานะครับ
จากข่าวสารที่เกิดเนี่ยนะครับ
ซึ่ง
การที่เราได้ไปเจรจาเป็นอันดับต้นๆเนี่ย
ครับจากผลกระทบของทรัมป์เนี่ย
มันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะเรา อยู่ใน หนึ่งสิบสี่อันดับแรกที่ได้ดุลการค้าสหรัฐมากสุด
ครับ
เรียกว่าอยู่ในอันดับสิบ สิบเอ็ดเพราะนั้นต้องถือว่าเราเนี่ยเป็นรายใหญ่นะ ที่ได้เปรียบเขา
ครับ
อันไม่พูดถึงเรื่องจีน
ครับ
แล้วก็
อืม
สิ่งที่จะต้องไปเจรจาเนี่ยนะครับ เรื่องอะไรตอนนี้เรื่องก๊าซเหลว ที่ต้องนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
แต่เรื่องที่ใหญ่กว่าคือเรื่องของอาหารสัตว์ นะครับ
อืม
อ่าอันนี้แหละครับเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาอาหารสัตว์รวมทั้ง
ละเอียดอ่อน
อาหารบางประเภทที่จะกระทบกระเทือนกับเกษตรกรของเรา นอกเหนือจาก
เนี่ย
ปัญหาที่เราต้องเจอแล้วคือการส่งออกข้าว นะภาษีที่ต้องขึ้นสองคือยางพาราตอนนี้นะครับราคายางพาราดิ่งเหวโอ้โห ไม่กี่วันนะจะมีม็อบชาวสวนยางแน่
อืม ครับมาอีกแล้วเหรอ ชาวนาเพิ่งเพิ่งเพิ่งกลับไปไหมฮะ ชาวนาเพิ่งกลับไป
ครับ
ชาวสวนยางมาอีกแล้วเหรอ แล้วจะมีอย่างอื่นอีกไหม
ไม่ก็สวนยางเนี่ยโดนกระทบจากเรื่องส่งออกของสหรัฐนะครับเดี๋ยวที่ให้ กำแพงภาษีมันเกิดเพราะโอ้ยางพาราเนี่ยเรา เป็นอันดับสามนะครับ ของสินค้าที่เรา
ครับ
ส่งไปสหรัฐอเมริกา
ครับอืม ก็ ก็จะเป็นวิกฤตนะฮะคือทั้งคนที่ เอ่อมีอาชีพการงาน
ครับ
นะผู้มีรายได้น้อย คนทำงานประจำอะเงินเดือนประจำเนี่ยจะกระทบ เกษตรกรโดนด้วย
ครับ
ซึ่งตอนนี้ รัฐบาลมุ่งแต่การเจรจา แต่ยังไม่เห็นว่าจะแก้ปัญหา ประชาชนผู้มีรายได้น้อยโดยเฉพาะเกษตรกรหรือผู้ใช้แรงงานเนี่ย ยังไงเลยเรายังไม่เห็นมาตรการว่าจะรับมือยังไงจะทำยังไง
ใช่ใช่มันต้องมียุทธศาสตร์นะครับ
นะครับ ครับ
ที่จะรับมือแล้วก็เรียกว่าปรับตัว ให้อยู่รอดให้ได้ เรายังไม่เคยเห็นแผนยุทธศาสตร์แบบนี้จากรัฐบาลเลยครับ
ครับ ไม่ยังไม่พูดถึงด้วยนะยังไม่พูดถึงนะว่าจะทำยังไงถ้าเกิดว่าการเจรจาแล้วไม่ประสบความสำเร็จมันต้องมีหนึ่งสองสามใช่ไหมเพราะตอนนี้เนี่ย
ครับ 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 ใช่
นักวิชาการเนี่ยเขาตั้งตุ๊กตาไว้สาม สาม สามตัวคือหนึ่งเจรจาสำเร็จได้ลดภาษีเยอะต่อรองได้เยอะหนึ่งสองกลางๆสามคือ น้อยมากแทบไม่ได้เลยลดได้น้อยเนี่ยเขาตั้งเลยว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแต่ละอันแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่มีเลยนะครับว่า ในสามประเด็นเนี่ย ถ้าล้มเหลว คุณจะรับมือยังไง เกษตรกรผู้ส่งออก ผู้ใช้แรงงานที่อาจจะถูกปลดคนที่เงินเดือนประจำที่อาจจะถูกปลด เพราะว่าสินค้ามันส่งไปไม่ได้ขายไม่ได้มันแพง รัฐบาลยังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับตอนนี้ก็โหมกระแสว่าเจรจาเจรจา แต่ไม่ไม่รู้ว่าถ้าถ้าล้มเหลวมาเนี่ย จะทำยังไงบ้างคุณจะบอกให้คนเพื่อเตรียมตัวไงว่าอุ่นใจว่าไม่เป็นไรถ้าล้มเหลว เราไม่เดือดร้อนมากนะหรือก็เดือดร้อนมันเดือดร้อนแต่ว่ามีรัฐบาลมีมาตรการบรรเทาทุกข์รอรับอยู่
ครับ
นี่เรายังไม่รู้เลย มันถูกลอยแพ คนก็คิดไปโอ๊ยโอ้ถ้ามันล้มเหลวแล้วเราจะอยู่กันยังไงจะทำยังไง หรือรอให้ล้มเหลวค่อยคิดครับ
นายก
คนตกงานก่อน
เขาบอกแล้วนายกก็บอกแล้วว่าสทรหรือพ่อของนายกเนี่ยนะครับโอ้โห
ค่อยคิด
ได้โทรไปคุยกับ บุคคลรอบข้างนะดีนะไม่บอกว่าโทรคุยกับทรัมป์เองอะ
<laughs> ครับ
นะ ก็เอาความหวังฝากไว้กับทักษิณชินวัตรพี่มีความเห็นยังไงอ่ะ
อ่าแล้วจะ อ่า อำนาจการต่อรองได้ขนาดไหน ไปคุยในฐานะอะไร อำนาจการจะอ้าวไม่เป็นไรถือว่าเป็นคนไทยที่รักชาตินะหวังดีต่อประเทศ
ครับ
แล้วแต่ว่า อำนาจต่อรองได้ขนาดไหนทักษิณ อำนาจในประเทศเนี่ยมันล้นนะ มันเกินเลยมันคับด้วยคับประเทศด้วยแต่เวลานอกประเทศแล้วเนี่ย โดยเฉพาะพี่เบิ้มสหรัฐเนี่ยมหาอำนาจเนี่ย ทักษิณ มันเหมือน ตัวเล็กๆนะครับ เสียงไม่ดังเหมือนอยู่ในประเทศไทยนะครับ ท่านจะไปต่อรองเขา ล่วงหน้าเนี่ยได้ขนาด เขาฟังไหม แล้วก็รอเนี่ยเดี๋ยวพี่ชัยกลับมาดูหน้าตาเป็นยังไงครับ
แล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรอกลับหรอกครับวันพุธนี้หลังเจรจาเสร็จก็คงจะเห็นภาพแต่แน่นอนรัฐบาลก็ต้องแถลงว่าประสบความสำเร็จนู่นนี่นั่นแต่สิ่งที่เราอยากเห็นเหมือนที่
รอบแรก
เราได้พูดร่วมกันท่านผู้ชมครับก็คือ เราจะต้องมียุทธศาสตร์หนึ่ง สอง สามว่าจะเจรจาได้ระดับนี้เราจะทำอย่างไรเป็นอย่างไรแผนภายในประเทศสำหรับตัวที่กระทบนะภาคอุตสาหกรรมจะ ดำเนินการอย่างไรนะภาคเกษตรกรรมต้องดำต้องดำเนินการอย่างไร
อืม
เรายังไม่ได้เห็น
อืม
แล้วก็อ่ะ
อืม
ไปเรื่องที่เนี่ยภาวะเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนนะเรียกร้องให้ลดดอกเบี้ยกันตลอดนะครับ ตอนนี้
ครับ
เห็นมีข่าวว่ากนง.
อ่า
จะประชุมแบงก์ชาติก็คิดเรื่องจะลดดอกเบี้ยอีกข่าวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับพี่ครับ
ครับ ครับก็ดูดูท่าทีแบงก์ชาตินะครับและเสียงเรียกร้องอาจจะไม่หนาแน่นแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันบังคับซึ่งแบงก์ชาติก็ยอมรับว่า ตัวภาษีทรัมป์เนี่ยมันกระทบทั่วโลกและเราด้วยโดยเฉพาะเศรษฐกิจในหกเดือนหลังครึ่งปีหลังเนี่ย
ครับ
จะหนักจะรุนแรงนะดังนั้นเนี่ยเวลาเศรษฐกิจจะตกต่ำซบเซาหนักๆเนี่ย ทางหนึ่งก็คือว่ากระตุ้นด้วยการลดดอกเบี้ย เพราะผลตอบแทนจากตอนนี้นะอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของเรานะครับอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าปีนี้จะลดกัน สองถึงสาม ครั้งโดยเริ่มครั้ง ครั้งต่อไปในเดือนเมษายนวันที่สามสิบเมษายน คณะกรรมการนโยบายการเงินจะประชุมกัน คาดว่าจะลดจากที่ ประมาณ คงไม่มากกว่านี้นะเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกันแล้วทีละ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นำร่องก่อนจะทำให้อัตราดอกเบี้ยอ้างอิงเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็คงจะมีลดอีกแล้วแต่ว่า สำนักไหนนักวิเคราะห์สำนักไหนมองยังไง บางคนมองสองบางคนมองสามสิ้นปีเนี่ยบางคนบอกว่าอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงของเราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปก็หมายความว่า คนที่ฝากเงินมีเงินนะเราไม่ต้องไปเดือดร้อนเราไม่มีเงินฝากไม่ได้หากินจากดอกเบี้ยคนที่มีตังค์ ผลตอบแทนจากดอกเบี้ยมันจะลดลงมากพอลดลงมากก็ดิ้นรนในการลงทุนนี่นะเป็นการกระตุ้นให้คน
และดอกเบี้ยเงินกู้ครับ
อยากจะลงทุน
ดอกเบี้ยเงินกู้
ฮะ
จะลดลงตามส่วนไหม เพราะส่วนต่างของแบงก์ยังมีกำไรเยอะเกินเนี่ย
อ๋อจะจะก็ก็ก็ลดลดลดเป็นควบลดลดควบคู่กัน
ครับ
มันจะเป็นเป็นแต่สเปด ของแบงก์
ครับ
มันจะไม่ลดมานะครับ
ครับ
คือ แบงก์เวลาลดดอกเบี้ยเงินฝากก็ลดดอกเบี้ยเงินกู้ควบคู่กัน คราวนี้สเปดที่มันห่างกันเนี่ยห้าหกเปอร์เซ็นต์ ไม่ลดนะครับหมายความว่าสเปดหรือส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกับเงินกู้
แบงก์ก็ยังได้กำไรเท่าเดิมอ่ะแบงก์ยังได้กำไรเท่าเดิมอ่ะ
เท่าเดิม
มันไม่สามารถที่จะลด
อ่า
เรียกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ให้มันแคบลงหน่อยอะฮะ
แคบลงใช่ไหมอ่าแคบลงเขาบอกเขามีต้นทุนไง
อ่า
แล้วมันมีปัญหาหนี้เสียมันมีต้นทุนอะไรมันมี เอ็น พี แอล มีอะไรเยอะแยะเนี่ย เหตุผลเขาเยอะนะครับ
แต่เหตุผลเยอะแต่เวลาแถลงทุกทีโอ้แบงก์ก็กำไรมหาศาลอะ
ทำให้สเปรดมันห่าง ใช่ใช่นี่แบงก์กรุงเทพเพิ่งธนาคารกรุงเทพเพิ่งประกาศ ไตรมาสแรกกำไรรู้สึกจะหนึ่งหมื่นสองพันล้านนะครับ
อ่ะ
ไตรมาสแรกปีนี้โตสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ไตรมาสแรกนะ นี่ไง
แต่ ก็ปีปี
เศรษฐกิจสาขาอื่นจะตายจะเดี้ยงอยู่แล้วไอ้นี่นะผมก็เห็นด้วยรัฐบาลเรื่องนะเวลารัฐบาล
อืม
ออกมาพูดว่าเฮ้ยคุณลดสิแบงก์กำไรจะตายแล้วอะไรแบบนี้อันนี้มันมันก็ทำให้ประชาชนส่วนหนึ่งก็คาใจนะ
ครับโอ้เวลาเราฝากได้ดอกเบี้ยจึ้งหนึ่งนะ
อ่า
เวลาไปกู้โอ้โหเห็นหน้าเห็นหลังเลยเวลาจ่ายดอกเบี้ย
ใช่ ใช่ แล้วเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นยังไงอ่ะเพราะว่า
อืม
ไปกู้ดอกเบี้ยยังแพง
ต้นทุน
และ กำลังซื้อตอนนี้นะ เรียกว่าเดี้ยงทั้งประเทศนะครับ
โอ้ทั้งประเทศทั้งทั้งประเทศเออเราเพิ่งผ่านสงกรานต์มา เราจะรู้สึกไหมครับ
ครับ
ถามท่านผู้ชมว่าสงกรานต์ปีนี้ ความคึกคักรถติดก็น้อยลงนะในต่างต่างจังหวัด
น้อยลง
แล้วสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอย่างอย่างที่นครนายกเนี่ยนะเห็นชัดครับ
ครับ
มันไม่ได้คลาคล่ำรถติดเป็นห้ากิโลเจ็ดกิโล มันแต่ก่อนนะ
ครับ
ติดครับสองโลสามโลทางที่จะไปขุนด่านทางแถวน้ำตกเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มากมันมันเห็นชัดว่า ปริมาณ นักท่องเที่ยวสงกรานต์คนที่เล่นสงกรานต์ปีนี้น้อยลง
ครับ
และทุกคนสรุปเหมือนกันครับ เศรษฐกิจแม่ค้า ที่ขายนักท่องเที่ยวก็บอกว่าปีนี้ยอดขายตกต่ำ อย่างชัดเจนหลายสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ปริมาณคนน้อยและคนที่มาก็ใช้จ่ายน้อยลง
ครับ ก็นี่ไง
ก็จะอยู่กันยังไงล่ะครับ
แล้วลดดอกเบี้ยนะไอ้ ไอ้ช่องว่างนะเงินกู้กับเงินฝากนะไม่ลดลงแล้วใครจะมากู้มันกำลังซื้อไม่มีสองนะคอนโดเนี่ยล้นตลาดอยู่แล้ว
ครับ
ผมเนี่ยประสบการณ์ตรงเลยนะ
อืม
ก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวนะ มีคอนโดอยู่ห้องหนึ่งประกาศขาย แผ่นดินไหวโอ้โห อีกก่อนหน้านี้ก็ขายยากอยู่แล้ว
อ๋อจบ อ่า
ตอนนี้
อ่าไม่ไม่มัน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 เกินไง
นะ
คือ unit เนี่ยมันเกิน
ก็มันเกินอยู่แล้วไง
ไอ้ตลาดเนี่ย มันเกินอยู่แล้วแล้วตอนนี้
ก็หมายความ ว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์
ตึก
ไม่มีการลงทุนเพิ่มแล้ว
อืม
โดยเฉพาะตึกสูง
ยังไม่ได้แจ้งเกิดเลย
เออ
ครับยังไม่ได้แจ้งเกิดหรอกครับ
อ่ะโรงแรมท่องเที่ยวนะ
ยังไม่ได้แจ้งเกิด
จะบอกว่าจะทำคนละครึ่ง ก็จะมีเงื่อนไขอีกโอ้ ได้เฉพาะวันธรรมดาวันหยุดไม่ได้แล้วทำไมเขาทำแล้วทำไปเลยไม่ได้กลัวจะไปเรียนแบบลุงตู่เออแปลกอ่ะ
อืม อืม อ่า <laughs> นั่นเองก็ก็ไอเนี่ยเป็นเงื่อนไขไง
พี่ พูดทั้งในฐานะคนทำข่าวแล้วก็พูดในฐานะที่ ลูกๆเขาทำ ธุรกิจอยู่นะโอ้โหเหนื่อยรากเลือดจริงๆครับพี่
อืม เนี่ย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 ครับเหนื่อยเนี่ยเนี่ย นะเพราะว่าอย่างสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเราดูเหมือนนักท่องเที่ยวเยอะมันก็
ครับ
ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็เอาละเดี๋ยวเรารอลุ้นกันมีเวลาแปดสิบกว่าวัน เราจะสรุปการเจรจาได้ก่อนหรือไม่
ฮะ ครับ
ผลกระทบมีแน่
ครับ
มากน้อยอยู่ที่สาริกาลิ้นทอง ของรัฐบาลแพทองธารชินวัตรครับ
ผมว่าอยู่ที่ผลประโยชน์ที่แลกเปลี่ยนมันไม่ใช่อยู่ที่ การเจรจาหรอกอยู่ที่แผนยุทธศาสตร์ผลประโยชน์ที่จะแลกเปลี่ยนตลาดหุ้นเป็นไงบ้างครับดูวันศุกร์นี้
ครับ อ่า
ที่ผ่านมาเนี่ยมันดีดขึ้น
ตลาดหุ้นต้องต้อง อ่าตอนที่ทรัมป์ประกาศ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหุ้นก็ลงลงไปตอนนั้นเนี่ยจะจะหลุดอยู่แล้วนะ
ครับ
จะหลุด หนึ่งพันห้าสิบ นะลงไปต่ำสุด
ครับ
และคนที่คิดว่า หนึ่งพัน จุดเอาไม่อยู่ ปรากฏว่าหลังจากที่ทรัมป์ประกาศผ่อนลมหายใจต่ออายุให้เก้าสิบ
ไปเก้าสิบวัน
วันเนี่ยนะ หุ้นก็ขึ้นมาขึ้นมาร้อยจุดแล้วปิดเมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จุด นะเพราะว่าไม่ต้องกังวลไงในระยะสั้นเราจะไม่ถูกผลกระทบจากภาษีทรัมป์
ครับ ครับ
คนก็กลับมาซื้อ แต่ว่าฝรั่งไม่กลับครับ ฝรั่งยังไม่มานะครับยังขายอยู่
คนไทยยัง
ก็คงจะมองว่า
ซื้อกันเอง
ก็เป็นกองทุนบ้างเป็นรายย่อยบ้างก็ประคับประคองไปนะรับมือกับฝรั่งเพียงแต่ฝรั่งขายน้อยลงเท่านั้นเอง
ครับ อ๋อ
ที่ขึ้นมานะครับก็คาดว่า
ครับ
กนง.จะลดดอกเบี้ยวันที่สามสิบเมษายนนี้
อืม
แล้วก็จะมีการจัดตั้งกองทุน รวม ไทยเพื่อความยั่งยืนหรือ ที เอส จี เอ็กซ์ เป็นกองทุนที่แปลงสภาพจาก แอล ที เอฟ มานะครับ
แบบเดียวกับวายุภักษ์แตกต่างกันยังไงครับพี่
มาตั้งกองทุนนี้ แตกต่างครับว่านี่เป็นเป็นคือสามารถลดหย่อนภาษีได้คนที่ลงทุนทำงานนะครับ
ครับ
ฉันสามารถนำเงินลงทุนไปลดหย่อนภาษีได้
อืม
ก็เนี่ยแหละเป็นเป็นเป็นผลที่จะหยุดยั้งคนที่ถือลงทุนในกองทุน แอล ที เอฟ กองทุนหุ้นระยะยาวเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาครบอายุเนี่ยเขาขาดสภาพคล่องเขาขาย พอขายหน่วยลงทุนคืนนะมันก็ไปกดทับมีแรงขายมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
เขาเลยแปลงซะว่าถ้าคุณ แปลงจาก แอล ที เอฟ ที่คุณถืออยู่แล้วเขาอายุเนี่ยไม่ขายแล้วมาลงทุนในกองทุน ที เอส จี เอ็กซ์ คุณจะได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี เขาก็เลยหยุดการขายลงจาก
อืม
แอล ที เอฟ อ่าแล้วมันมีเรื่องดอกเบี้ย นะมันมีเรื่อง ที เอส จี เอ็กซ์ ที่จะมีคนนำเงินเข้ามาลงทุนใหม่ ในเปิดเปิดให้ลงทุนและลดหย่อนภาษีได้ในพฤษภามิถุนาสองเดือนนี้นะ
ครับ
คาดว่าจะมีเงินเข้ามา สองถึงสามหมื่นล้าน มันเลยทำให้ตลาดหุ้นฟื้น แต่ว่าฟื้นไปได้ขนาดไหน ยังไม่ไกลนะครับ ไปไกลกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าผลกระทบจากภาษีทรัมป์เนี่ย เราจะโดนเท่าไหร่
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เบาใจว่าผลกระทบยังไม่เกิดขึ้น แต่เวลามันจะไล่หลังไปเรื่อยๆ นับถอยหลังไปเรื่อยๆ อีกแปดสิบกว่าวัน
แล้วตอนดัชนีดีดขึ้นเนี่ย
เราจะรู้ผลการเจรจาก่อนครับ
หุ้นไปที่กลุ่มไหนฮะ
อะไรนะฮะ
ตอนดัชนีดีดขึ้นเนี่ยหุ้นมันเทไปที่กลุ่มไหนเป็นเฉพาะหรือไม่หรือทั่วไป
อ๋อมันมันก็มันก็ทั่วๆไป ทุกกลุ่ม
ครับ
หุ้นขนาดใหญ่ไปหมด อย่างปูนซีเมนต์เนี่ยลงมาเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ วันนี้ก็มา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่า
โอ้
ขึ้นมา สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้
ก็หลายๆตัวหุ้นใหญ่ๆก็มาหมดนะนะ
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ย เอ่อต้องเตือนนะว่านักลงทุนเราขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งดีใจ อย่ามองฝันว่า ปีนี้เราจะไปถึง หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย จุด มีกำไรต้องขาย
ครับ
เพราะว่าเรายังไม่รู้ เรายังมีความเสี่ยงกับภาษีทรัมป์นะ ไม่มีใครบอกได้ว่ามันจบลงที่เท่าไหร่
ครับ
นั้นต้องรอ และช่วงระหว่างนี้รอพร้อมกับ
ครับ
บริหารพอร์ตตัวเอง อย่าให้เจ็บเนื้อเจ็บตัว อย่าใช้จ่ายเงินมากนะ เพราะว่าครึ่งปีหลังแบงก์ชาติส่งสัญญาณเตือนแล้ว เราหนักครับผลกระทบเต็มๆนะ
ครับผม สำหรับวันนี้ก็
ครับห่วงคนทำงาน ห่วงคนทำงานนะ
ครับ
เกาะเก้าอี้คนที่กินเงินเดือนประจำกอดเก้าอี้ตัวเองให้แน่นครับ
ครับ
ครึ่งปีหลัง
ครับ
จะไม่มีเก้าอี้นั่ง จะต้องกลับไปนั่งที่บ้าน
อ่า
น่าเห็นใจนะครับ
ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณพี่มากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คำเตือนของพี่สุนันท์นะครับท่านผู้ชม กลุ่มนักลงทุนทั้งหลาย มีกำไรให้ขายอย่าไปฝัน คนที่มีงานทำอยู่นะครับก็ดูแลกอดเก้าอี้ตัวเองให้ดี แปลว่าอะไรครับแปลว่าเศรษฐกิจครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ แนวโน้มนักวิเคราะห์ทุกภาคส่วน ยังดิ่งหัว นะครับเราก็ยังไม่เห็นความหวังอะไรจากรัฐบาลนี่ไม่ใช่ไปซ้ำเติมไม่ชอบหรือด่านะมันไม่มีแผนอะไรที่เป็นแผนยุทธศาสตร์เลยแจกเงินไปแจกไปแล้วบอกว่าจะดี แผนที่ดูเป็นเรื่องเป็นราวและผลักดันอย่างเดียวก็ Entertainment Complex โอ้ย ครับ ลากันเพียงเท่านี้ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยสวัสดีครับ